สวัสดีครับ วันนี้จะมาอัปเดตคอกเป็ดใหม่นะครับ ก็ไม่ใหม่เราก็สักพักหนึ่งแล้วล่ะ แต่ไม่ได้ลงนะครับไม่ได้ลงคลิปแต่ก่อนจะอยู่ฝั่งนี้ครับ อยู่ฝั่งนี้ตอนนี้รื้อแล้ว พอดีมันติด เพื่อนบ้านเขา นะครับอันจริงก็ ไม่ได้ตั้งใจจะเลี้ยงตรงนั้น นั่นเป็นการถาวรนะเพราะว่าตรงนั้นจะทำแบบชั่วคราวไว้นะครับ ทีนี้ก็ได้มาทำ ตรงที่ตรงนี้แล้วนะครับ มาอยู่ตรงนี้น่าจะประมาณ2 เดือนได้แล้วมั้ง 2-3 เดือนแล้วมั้ง ถึงหรือเปล่าไม่รู้ นะครับ ก็ ทำเองง่ายๆครับ ตรงเล้าหลังคานั้นก็เป็นกระเบื้องมือสองแล้วก็ โครงก็เป็นไม้ยูคานะครับ แต่ด้านข้างนี้จะใช้ตะข่าย เป็นลวดนะครับกันหมานะครับ บรรยากาศนะครับ เดี๋ยว จะไปให้อาหาร ตรงนี้ก็เป็นที่เก็บอาหารนะครับ ที่เก็บอาหารที่ผสมอาหาร ในโอ่งก็เป็นที่ของไข่ นะครับ มุมนี้ปลูกลำไย นะครับ ฝั่งนั้นปลูกมะพร้าว เดิมทีต้นยูคาเนี่ยจะเอาออกทั้งหมดแต่ทีนี้มันไม่มีร่ม ให้เป็ดอยู่ครับก็เลยต้องเอาไว้ก่อน ตรงนี้เอา ลูกไก่ชนมาไว้ มันออกตรงไหนเนาะนี่ ลูกมันออกได้เข้ามา ลูกไก่ชนครับตรงนี้ เราขออนุญาตผสมอาหารเป็ดนิดๆแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวพักสักครู่ เดี๋ยวมาต่อ นี่ก็เป็นอาหาร ที่ใช้ผสมให้เป็ดนะครับ อันนี้เป็นอาหารไก่ไข่นะครับ อาหารไก่ไข่โปรตีน18นะครับ นี่รำ ผมใช้รำรวมนะครับ แล้วก็ กากมันครับ กากมันหมักยีสต์ครับ ผมใช้3อย่างนี้ผสมกันครับ นี่ครับตักมา เป็ดไข่ของผมมี26ตัวครับก็ให้ อาหารไก่ไข่เนี่ย2ถ้วย ฮะ รำรวม2ถ้วย นี่ครับกากมันหมักยีสต์2ถ้วย นะครับ ให้แค่นี้ครับ2รอบครับเช้าเย็น นะครับ ไข่ก็ประมาณ20 21 22นะต่ำสุดก็19นะครับ ตรงนั้นก็จะมีพวกอาหารเสริมก็จะเป็น นะครับ พวกหญ้า อยู่ข้างนอกข้างๆฝั่งโน้นครับตัดแล้วโยนให้เลย เขาก็มากิน มารอกินแล้วครับ ครับ ตอนนี้ผสมเสร็จแล้วครับ หน้าตาก็ประมาณนี้ นี่ครับ อาหารเป็ดสูตรเบิร์ดเสกฟาร์ม ครับ กลิ่นหอมครับน่ากินมากครับ ว่าจะลองกินอยู่ เกรงใจ ครับ เดี๋ยวมาให้เป็ดกันเลย โอเค ตอนนี้ให้เป็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราถอยห่างเนี่ยเขาก็มากินเอง มาแล้วครับ มีผู้นำก็ต้องมีผู้ตามครับ มาแล้วครับ ยังไม่กล้ากินฝั่งนี้ เดี๋ยวถอยห่างนิดนึง สงสัยถ้วยนั้นจะอร่อยกว่านะครับ โอเคนะครับบรรยากาศโดยรวมก็ประมาณนี้ครับ หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมถึง ต้องมีต้นยูคานะครับ แต่เดิม ที่ดินฝั่งของผมจะมีแค่ฝั่งทางโน้นเนาะ ฝั่งทางโน้นนะครับ ที่เลี้ยง เป็ดเก่านะครับแล้วก็ เลี้ยงไก่นะครับ ไอ้ที่ดินท่านี้ เพิ่งซื้อใหม่ซื้อ เพิ่งซื้อแล้วก็มันเป็น ที่ปลูก ต้นยูคาเก่าครับนะครับฝั่งทางโน้นนะครับเป็นยูคานะครับ ที่ล้อมรั้วฝั่งโน้นเป็นของเขานะครับ ของผมจะเป็นฝั่งทางนี้ นะครับ เป็นที่ปลูกยูคาเก่านะครับดินมันไม่มีแร่ธาตุเลยนะมันมีแต่ทราย นะครับ ปลูกอะไรก็คงไม่ขึ้นหรอกครับก็เลย เอาทำคอกเป็ดซะนะครับ ส่วนฝั่งนี้ จะลองปลูกดูครับ นะฮะ ก็ ปลูกหญ้าหวานไปแล้วปลูกกล้วยครับไอ้ที่ขุดดินตรงนั้นก็ ยังไม่ได้ปุ๋ยมาใส่นะครับ ว่าจะปลูกข้าวโพดกับฟักทองนะครับเดี๋ยวค่อยติดตามดูแล้วกันนะครับ ส่วนมุมนั้นข้างสังกะสีนั้นก็ ปลูกตะไคร้ไปแล้วนะครับ ไอ้ที่ล้อมสังกะสีทางนั้นเป็นเป็ดบาร์บรี่นะครับ ก็ย้ายจาก ฝั่งนู้นมาไว้ฝั่งทางนี้เหมือนกันเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวอัปเดตนะครับ เอารุ่นลูกมาไว้ฝั่งนี้นะครับ ลูกชุดที่สองนะครับลูกชุดแรกขายไปหมดแล้ว นะครับ ไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ เป็ดเขาจะกินแค่แป๊บเดียวแล้วก็เขาก็ ไปเดินเล่นนะครับ พอเขาหิวปุ๊บเขาก็มากินอีกครับ เช้ามาก็หมดเกลี้ยงครับ นะครับ นี่ปลูก มะพร้าว น้ำหอม บ้านแพ้ว อันนี้ก็เป็นต้นตำลึงเนาะจะให้มันขึ้นข้างบน เนี่ยครับ แต่ก่อนการสแลนเต็มไปหมดเลยนี้ เอาสแลนออกครึ่งหนึ่งจะให้ตำลึงขึ้นจะได้เป็นร่มนะครับ โอเคนะครับ ใครชอบแนวนี้ก็ ทำตามได้นะครับผม นะฮะ เป็ดมัน26ตัวเนาะมันเคยไข่สูงสุดประมาณ23 นะ มันมีบางตัวที่ไม่ไข่อาจเป็นเพราะว่ามันอาจจะอยู่ในช่วงผัดขนเนาะเพราะว่า เป็ดมันเอามาสองช่วงนะครับช่วงแรก เอามา6ตัวนะครับจากคลิปก่อนๆ6ตัว มันก็จะอายุเยอะกว่านะครับชุดหลังเอามา20ตัว นะครับมันไม่ใช่รุ่นเดียวกันทั้งหมดนะ อาจจะรุ่น6ตัวอาจจะผัดขนนะครับเลยไม่ไข่เนาะ เลยไข่ไม่ครบ นะครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูเป็ดบาร์เบอรี่ก่อน ครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ